สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ปรากฏไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตานะคะ คืออิทธิพลของไพ่เหรียญนะ ก็เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงานการเงินเกิดขึ้นนะคะ มองว่าเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของการทำงานที่ส่งผลในเรื่องของกำไร คือไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยถ้าเรามีเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ต้องมีเหรียญถึงเจ็ดเหรียญนะ การเงินหรือการหมุนเวียนจากคล่องตัว นะคะ รวมถึงนะคนที่ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญก็คือการทำงานยังส่งผลในเรื่องของกำไรหรือรายได้อยู่ เจ็ดเหรียญก็เป็นการเงินที่ระดับอ่าอาจจะประมาณหมื่นขึ้นไปนะคะ ถึง สองหมื่น นะนะ ก็มองว่าเป็นการเงินที่ยังมีระดับตัวเลขแบบนี้นะคะ ยังเข้ามาอยู่ รวมถึงอาจจะมีความคิดที่จะลงทุนนะคะ หรือมีความคิดที่จะขยับขยายธุรกิจการงานก็ได้ ส่วนใหญ่คนที่มีไพ่เหรียญอยู่ในตำแหน่งตัวเอง ก็อาจจะทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน สถาบันการเงินนะคะ หรือในเรื่องของธุรกิจไฟแนนซ์นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเก่งนะคะ แล้วก็มีหัวการค้าด้วยนะคะ ไพ่อัศวินไม้เข้ามานะคะ หาในช่วงเดือนนี้นะ คืออาจจะมีคนมาเยือนน่ะนะคะ หรือมีคนมาจากทางไกล หรือคนที่เกิดวันศุกร์เองนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่การทำงานที่ส่งผลในด้านดี รวมถึงการเดินทางที่จะเกิดขึ้นเนี่ย หน้าที่จะเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานเกิดการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ไพ่เจ้าชายดาบนะคะ อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะ หรือมีปัญหากับหัวหน้าก็ได้ คือตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือเป็นตำแหน่งของหัวหน้าผู้ชายนะ แต่กลับมีไพ่บริวารนะคะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะ ก็อาจจะมองได้ว่าหนึ่งแหละ หัวหน้านะคะ หรือ หรือว่าเจ้านายอะนะ อาจจะรู้สึกว่าคนที่เกิด อ่า วันศุกร์เนี่ยนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยยังต้องรอบคอบให้มาก และต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ รวมถึงนะคะ หัวหน้าหรือเจ้านายของคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แต่เขาอยู่ในระดับหัวหน้าก็ได้นะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เกิดสถานการณ์แบบนี้ก็หมายความว่าในเรื่องของตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ แล้วไพ่เจ้าชายดาบก็เกี่ยวข้องกับคนเป็นช่างด้วยนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดนะคะ ไพ่หอคอยนะคะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ คือความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีเรื่องของความไม่ลงรอยกัน มีปัญหาการทะเลาะวิวาท รวมถึงอาจจะมีปัญหากับเรื่องของบริวาร มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีปัญหากับหัวหน้าด้วยนะคะ นอกจากว่าคนที่เกิดวันศุกร์เองจะเป็นเดือนที่มีการต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัย อันนี้หมายความว่าจบเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีการต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือสำนักงานร้านค้าต้องรอบคอบเรื่องของอารมณ์ในตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้องนะคะ หรือในเรื่องของคนรักจะมีปัญหาในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ อยู่ในตำแหน่งของบุตรหลานหรือบริวารนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีอยู่นะ ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่สร้างปัญหาให้นะคะ เพียงแต่อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นเองนะคะ ไพ่จักรพรรดินีนะคะผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่นักมายากลนะคะ เป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นหรือโอกาสเข้ามา ไพ่ใบนี้นะ อาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเราต้องแสดงความสามารถนะคะ หรือโอกาสที่เกิดขึ้นมันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยง เพียงแต่ไพ่นักมายากลเนี่ยยังต้องระมัดระวังเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมนะคะ หรือในเรื่องของสัญญาการค้ำประกันต่างๆ อันนี้ยังต้องรอบคอบให้มากๆด้วยนะคะ ไพ่ห้าไม้นะคะ คือปัญหาหรือความขัดแย้งจะเข้ามา คือการทำงานน่ะอาจจะมีความขัดแย้งภายในนะคะ หรือมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้ธุรกิจการงานเกิดความล่าช้าหรือติดขัดนะคะ หรือการเจรจาก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ไพ่อัศวินเหรียญนะคะ คือในตำแหน่งความรู้สึกหรืออารมณ์นะ ก็มีความคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนนี่แหละนะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะ ก็ยังมีเรื่องของรายได้หรือยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการเดินทางเข้ามานะ อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะ มีปัญหาความรักนะคะ แล้วก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่อยากจะหารายได้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดนะคะ การทำงานของคนที่เกิดวันศุกร์ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนหรือการทำงานซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะ ซึ่งอาจจะเข้ามาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนนะคะ กรกฎาคมนะคะ คือธุรกิจการงานนะก็มีการเคลื่อนไหวแหละ หรือยังมีเรื่องของการทำงานที่ยังส่งผลในเรื่องของกำไร แต่มันจะเกิดความล่าช้า โดยเฉพาะในเรื่องของความขัดแย้งหรือปัญหาการทำงานที่เกิดขึ้นเนี่ยยังทำให้ธุรกิจการงานยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ในช่วงต้นเดือนนะคะ คือห้าไม้เนี่ยบางคนก็มีปัญหาการทำงานมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือบางคนทำงานหรือธุรกิจนะคะที่อยู่ในโซนการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเนี่ยยังมีไพ่การทำงานที่สวยหรือยังมีการทำงานที่ดีอยู่แต่มันก็จะมีความล่าช้าหรือยังมีความติดขัดบางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะคะ โดยเฉพาะปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยอันนี้ต้องรอบคอบ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รอฟังข่าวบางอย่างนะคะ จากผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ทำให้มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงาน คือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานไปเลย หรือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของช่วงเวลาทำงานนะคะ ก็มองว่าการทำงานยังส่งผลหรือยังมีโอกาสนะ ถ้าดูไพ่โดยรวมนะคะ คือไพ่การทำงานหรือไพ่ไม้เนี่ยนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่อัศวินไม้ คือธุรกิจการงานมันต้องมีการเคลื่อนไหว รวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่ห้าไม้ คือมันก็ติดติดขัดขัดแหละ หรือยังมีปัญหาล่าช้าบางอย่าง แต่โอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ ก็ยังมีเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องรอบคอบคือเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง นะคะ ถึงโอกาสที่มันมีเข้ามาน่ะ มันคุ้มค่านะคะ ฉะนั้นต้องพยายามใช้ความสามารถเข้าไปทำงานนะคะ หรือเข้าไปปรับเปลี่ยนโอกาสนะคะ ให้สำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่ราชาเหรียญเลยนะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะ อาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเข้ามาทำให้เกิดการลงทุนในช่วงเดือนนี้ ราชาเหรียญคือคนที่มีธุรกิจการงานระดับสูงนะ ระดับเจ้าสัวเลยนะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็ยังได้รับการสนับสนุนน่ะนะคะ หรือยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมีความก้าวหน้าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการลงทุนน่ะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันน่ะนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ก็ปรากฏไพ่เจ็ดเหรียญ คือการเงินยังถือว่ามีกำไรในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ปรากฏไพ่อัศวินเหรียญด้วย ฉะนั้นการเงินที่เกิดกำไรมันก็เป็นการเงินที่ยังต้องหมุนเวียนในเรื่องของการลงทุนหรือการทำธุรกิจอยู่แต่ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นต้องรอบคอบค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใกล้ชิด ญาติพี่น้องคนรัก หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่มีการซ่อมแซมปรับปรุง ทำให้มีเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลออกไปนะคะ ฉะนั้นการเงินนะคะก็ยังต้องวางแผนให้ดี แต่อิทธิพลของไพ่เหรียญนะคะ ก็คือเจ็ดเหรียญกับอัศวินเหรียญก็ถือว่าการเงินยังเข้ามาหมุนเวียนหรือยังมีความคล่องตัวอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่สิบถ้วยนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของการเงินหรือรายได้ที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ โดยเฉพาะรายได้ที่พยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัวเนี่ย ถือว่ามีโอกาสที่ดี คนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะ ยังให้การช่วยเหลืออยู่ หรือยังให้การสนับสนุนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ มองว่านะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเนี่ย ก็ปรากฏไพ่แปดถ้วย คือคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักนะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่เป็นความรักที่ยังไม่มีเวลาพัฒนา หรืออยู่กันคนละที่ อยู่กันคนละช่วงเวลา หรือบางคนก็อาจจะอยู่กันคนละประเทศเลยนะคะ เป็นความรักที่ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ปัญหาชีวิตรักจะเข้ามานะคะ จะมีความขัดแย้งกันค่อนข้างมากนะคะ แล้วทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ไม่ค่อยที่จะดีเลย ฉะนั้นต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่อัศวินดาบนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็อาจจะพบรักกับคนที่อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความอึดอัดใจนะคะ ฉะนั้นต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา อัศวินดาบนะ ก็อาจจะมีปัญหาชีวิตรักนะคะ มีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น รวมถึงไพ่ใบนี้อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของศัตรูด้วย ฉะนั้นอาจจะมีคนนะคะ ไม่ค่อยหวังดีในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ อันนี้ต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณทรวงอกและก็เต้านมนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะ มีปัญหาโรคเครียดนะคะ อาการนอนไม่หลับ น้ำหนักตัวแล้วก็ฮอร์โมนนะคะ แล้วบางคนเนี่ยก็ปวดหัวเข่านะคะ หรือเป็นโรคเกาต์อ่ะนะคะ อันนี้ต้องดูแลสุขภาพให้มากๆ โดยเฉพาะไพ่หอคอยเนี่ยเข้ามาประกบติดเนี่ยนะ มันจะเหมือนมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของข้อต่อกระดูกต่างๆด้วยนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่สามไม้นะคะ ก็คือเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อต่อกระดูกนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะอุบัติเหตุจากการทำงานเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังนะ คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีนะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้ชีวิต เป็นเดือนที่จะอารมณ์ค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ การทำงานนะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาการทำงานกับผู้ใหญ่ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือบางคนก็อาจจะถูกยกเลิกนะคะ หรือในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ไม่ค่อยส่งผลในด้านดีเท่าไหร่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก อันนี้ต้องรอบคอบนะคะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะ หรือมีปัญหาการเงินที่รั่วไหลออกไปนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะหรือความขัดแย้งกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ อันนี้ต้องรอบคอบเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดอาจจะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยที่จะมีโชค ในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็มีความขัดแย้งนะคะ หรือมีความไม่เข้าใจกันในช่วงเดือนนี้มากๆเลยนะคะ คือความวุ่นวายจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าในช่วงเดือนนี้มีเรื่องของการต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ถือว่าถูกโฉลกนะ คือความวุ่นวายหรือความโชคร้ายจะไปลงตรงจุดนั้นนะคะ เราก็จะมีความราบรื่น แต่ถ้าไม่มีเรื่องของการต่อเติมหรือการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย ต้องรอบคอบเรื่องของอารมณ์ และก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพ เรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะ จะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความกังวลใจ ในเรื่องของการทำงาน และก็เรื่องของการเงินด้วยนะคะ มีความคิดที่อยากจะลงทุน ฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ เดือนนี้วางแผนในเรื่องของการลงทุนไปก่อนนะ มองว่าโอกาสหน้านะคะ หน้าที่จะมีเรื่องของโอกาสที่ดีกว่านี้นะคะ เก็บเงินเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็บริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ลงตัว หรือมีความคล่องตัวก่อนนะคะ ถึงจะมีเรื่องของการลงทุนที่ดีนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วคือสี่เหรียญเนี่ย ถ้าลงทุนลงทุนได้เพียงแต่เราจะเหนื่อยในเรื่องของการหมุนเวียนหรือสภาพคล่องนะคะ ฉะนั้นต้องเก็บเงินนะคะ ให้ได้มากกว่านี้นะ แล้วก็วางแผนในเรื่องของการลงทุนให้ดี จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะมีความหึงหวงกันนะคะ แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างมาก คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มีการเดินทางทั้งในนะคะ และต่างประเทศนะ หรืออาจจะมีข่าวมาจากทางไกลนะคะ ธุรกิจการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งนะ หรืออาจจะเป็นเซลล์ก็ได้นะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปติดต่อไปเจรจานะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือเจรจาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจนี่แหละนะ คนต่างถิ่นต่างชาติอาจเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน อาจจะมีการโยกย้ายสำนักงานร้านค้า หรือมีเรื่องของการโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังค่อนข้างดีอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักจากการเดินทาง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย เพราะว่าเดือนนี้อาจจะทำงานเยอะ หรือมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาทำให้ชีวิตคู่รักนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันเท่าไหร่ ฉะนั้นต้องหาเวลาให้กันมากๆ ส่วนใหญ่ไพ่อัศวินไม้นะคะ คือในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะเป็นคน คนละจังหวัดกันนะคะ หรือบางคนอาจจะพบรักกับคนต่างชาติไปเลยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี เป็นเดือนที่ดีนะคะ เป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน ผู้หญิงอาจจะเข้ามาให้การสนับสนุน หรือทำให้การทำงานเกิดความก้าวหน้า คือคุณผู้หญิงที่เกิดช่วงอายุนี้ก็มีความโดดเด่น มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ส่วนคุณผู้ชายก็ดวงนารีอุปถัมภ์นะ หรือผู้หญิงจะเข้ามาร่วมงานด้วยหรือผลักดันนะคะ ทำให้มีความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ คือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักนะ เป็นความรักที่ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่จะมั่นคงมากๆเลยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุนะคะ ยี่สิบเก้า ปีนะ อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวบางอย่าง อาจจะรอฟังข่าวบางอย่าง หรือมีข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ รวมถึงนะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารลูกน้อง ซึ่งน่าที่จะนำปัญหามาให้หรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะมาสร้างความว้าวุ่นใจให้ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุด มีสตินะคะ จะทำให้เรื่องของการทำงานมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ฉะนั้นอย่างต้องรอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดนะ อาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาพัวพันนะคะ แต่ความรักยังไม่ค่อยที่จะ สมหวังนะคะ หรือยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ หรือคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ยืดหยุ่นในเรื่องของความรักให้มากๆด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปี เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ จะมีเรื่องของการเริ่มต้นหรือมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ โอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ๆจะเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเงินค่อนข้างคล่องตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนโสดแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ พูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักยังต้องปรับความสัมพันธ์กันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีนะคะ คือปัญหาการทำงานจะเข้ามานะคะ จะมีเรื่องของปัญหานะคะ หรือว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเจรจาธุรกิจที่ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่เป็นปัญหาระยะสั้นขอให้อดทนนะคะ ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่อยู่ในโซนการแข่งขันเนี่ย ต้องพยายามให้มากๆ ถ้าดูแล้ว ดูไพ่โดยรวมแล้วยังมีไพ่การเงินดีๆเกิดขึ้นอยู่ ฉะนั้นมองว่าน่าที่จะสู้หรือแก้ไขปัญหาไปได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่มันก็มีความไม่สบายใจ หรือการทำงานก็ยังติดๆขัดๆอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ต้องวางแผนให้ดีนะ หรือว่าในเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน หรือผลประโยชน์มีโอกาสที่จะเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักนะ คือคนโสดอาจจะยังไม่มีโชคในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ปัญหาการทะเลาะกันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากที่สุด คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานหรือการลงทุนดีๆนะคะ ยังเข้ามาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าการลงทุนจะมีความเสี่ยงสูง แต่โอกาสในเรื่องของการลงทุนหรือมีคนนำข่าว ในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจมาให้ ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินอัศวินเหรียญเป็นการเงินที่ยังหมุนเวียนเงินอยู่นะ แต่เป็นการเงินที่หมุนเพื่อทำธุรกิจนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดกำไรแหละ หรือมีเรื่องของรายได้ค่อนข้างดี ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดเนี่ยนะอาจจะ ให้ความสำคัญในเรื่องของการทำงานมากกว่าในช่วงเดือนนี้ แต่มีคนมาคุยนะคะ แต่ยังไม่เปิดใจนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องมีการปรับความสัมพันธ์กัน ต้องปรับในเรื่องของความรู้สึกต่อกันด้วยนะ ชีวิตรักอาจจะจืดจางลงไปแล้ว ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ คือเป็นเดือนที่มีเรื่องของความกล้า กล้าคิด กล้าลงทุนนะคะ แล้วก็มีหัวการค้าในช่วงเดือนนี้ด้วย หรืออาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้นะ อาจจะมีลักษณะของบุคคลลักษณะแบบนี้นะคะ คืออาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการค้าเข้ามาชี้ช่องทางให้ในช่วงเดือนนี้ด้วย คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความไม่สบายใจ การทำงานนะคะ อาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือย้ายงาน หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะโยกย้ายตำแหน่ง หรือเปลี่ยนงานย้ายงานไปเลย หรือบางคนก็เปลี่ยนช่วงเวลาทำงาน หรือธุรกิจที่เกิดขึ้น ก็อาจจะเป็นธุรกิจกลางคืนก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่อยากจะหารายได้เพิ่มเติมนะคะ ก็มองว่าในเรื่องของรายได้ดีๆยังมีโอกาสเกิดขึ้นส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือสำหรับคนโสดแล้ว แปดถ้วยอ่ะยังไม่มีโชคในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจืดจาง มีปัญหามีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องปรับความสัมพันธ์ให้มากที่สุด คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปี เป็นเดือนที่ดีนะคะ ธุรกิจการงานจะมีความก้าวหน้า มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของธุรกิจเป็นของตัวเอง ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆ การงานการเงินนะคะ ค่อนข้างดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมองว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็สามีภรรยาก็อาจจะมีข่าวดีหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะวันศุกร์ช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปี เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะ ซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องมีสติด้วย มองว่าปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายออกไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความว้าวุ่นเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินบริวารนะคะ อาจจะเข้ามาทำให้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เป็นความรักต่างวัยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ปัญหาชีวิตรักนะคะ ก็อาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วย คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปี เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ หรือมีเรื่องของคนนะคะ นำในเรื่องของโอกาสดีๆมาให้ การงาน การเงิน และในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่าจะมีสีสัน แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีนะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน มีปัญหาในเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็ส่งผลด้านลบนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วย คือค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างมาก มีปัญหาในเรื่องของความรัก คือมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นน่ะนะคะ ทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยที่จะราบรื่นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าในเดือนนี้นะคะ มีเรื่องของการต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัย ถือว่าอาจจะไปวุ่นวายในส่วนนั้นนะ ทุกอย่าง หรือว่าในเรื่องของการงานการเงินก็อาจจะไม่แย่ แต่ถ้าในช่วงเดือนนี้ไม่มีการต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยหรือซ่อมแซมนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาการทำงานติดขัดหรือไม่ราบรื่นนะคะ แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ ห้าสิบสาม นะคะ จนถึง ห้าสิบหก ปีนะคะ การงานการเงินนะคะ ยังมั่นคงมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงทุนเพิ่มเติมด้วยนะคะ ในเรื่องของรายได้ก็ค่อนข้างหมุนเวียนเงินค่อนข้างเยอะอะนะคะ ฉะนั้นมองว่าการงานการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ต้องปรับต้องพัฒนานะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่รู้สึกว่าอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะ อยากจะหาความสงบนะคะ แล้วก็หลบในเรื่องของความวุ่นวายไปสักพักหนึ่งนะ รวมถึงในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ยังมีความคิดที่อยากจะปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีธุรกิจกลางคืนเกิดขึ้นก็ได้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ยังเกิดขึ้นอยู่ แต่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของรายได้กลับเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คือปัญหาความรักนี่แหละ เข้ามาทำให้ชีวิตมีเรื่องของความทุกข์ใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์หรือครอบครัวเนี่ย ไม่ได้ให้ความสุขเท่าที่ควรเลยนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ อย่า อย่าจิตตกนะคะ หรืออย่าซึมเศร้านะคะ พยายามหาแรงบันดาลใจหรือหาความสดใสให้กับตัวเองมากๆ จะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้นด้วย อย่าไปในสถานที่อโคจร แต่ถ้าในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการย้ายบ้านนะคะ หรือว่าย้ายที่ทำงาน หรือว่ามีเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นสำนักงานใหม่ จะต้องหาฤกษ์ที่เป็นมงคลนะคะ หน้าที่จะมีเรื่องของเอ่อความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนแล้วนะคะ ไพ่แปดถ้วยเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของพื้น พื้นที่นะคะ หรือว่าคนที่มีมีเรื่องของที่ดินนะคะ ที่มีความคิดที่อยากจะปล่อยให้เช่า หรืออยากจะทำให้พื้นที่ตรงจุดนี้มันมีเรื่องของ ของรายได้ขึ้นมา มองว่ามีโอกาสที่ดีนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนหรือมีการปรับเปลี่ยนที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็ถือว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างแหละ แต่ธุรกิจการงานจะมีการปรับเปลี่ยนหรือยังได้รับการช่วยเหลือรวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็น่าที่จะทำให้เรื่องของการทำงานเกิดความเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ด้วย วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ และก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ